สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบให้ชมกันนะครับผมว่าทำยังไงก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะทำให้ดูทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกระบบเลยนะครับก็ตั้งแต่แพลตฟอร์ม Windows นะครับ iOS นะครับบน iPad นะครับแพลตฟอร์ม Android นะครับบนเครื่อง pos Android Touchscreen สำหรับโปรแกรม POSPOS เรานะครับสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับได้สองขนาดนะครับก็เป็นขนาด เอ สี่ นะครับผมแล้วก็เป็นขนาดที่เป็นสลิปใบเล็กใบนี้นะครับผมซึ่งไอขนาดสลิปเนี่ยผมย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่ใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับอันนี้เป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับที่มีข้อมูลครบถ้วนถูกต้องนะครับผมอ่ะก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแพลตฟอร์ม Windows ก่อนนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสาธิตการออกก็เริ่มจากหน้าขายนะครับผมก็แคชเชียร์อยู่หน้าขายแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าต้องการออกใบกำกับภาษีนะครับ ให้กดปุ่มประวัติตรงนี้นะครับประวัติ ซึ่งปุ่มประวัติเนี่ยมันจะโชว์รายการสินค้าที่ขายไปในวันนี้นะครับ ให้มาดูตรงคอลัมน์ภาษีนะครับผมภาษีวงเล็บเต็มตรงนี้ถ้าเกิดบิลไหนยังไม่มีการสร้างใบกำกับภาษีนะครับมันจะมีปุ่มสร้างแบบนี้ขึ้นมาให้กดนะครับบิลไหนมีการออกใบกำกับภาษีเต็มรูปไปแล้วมันจะเป็นเลขแท็กแบบนี้นะครับต้องการสร้างแท็กบิลไหนนะครับกดปุ่มสร้างได้เลยนะครับกดปุ่มสร้างแบบนี้ปุ๊บ สำหรับลูกค้าที่มาออกแล้วไม่เคยมีข้อมูลในร้านค้ามาก่อนนะครับถ้าต้องการออก ถ้าที่หน้านี้เลยเนี่ยแนะนำว่าให้กดปุ่มเพิ่มใหม่ตรงนี้ นะครับกดปุ่มเพิ่มใหม่เนี่ยมันจะเป็นการให้ใส่ข้อมูลลูกค้าที่จำเป็นต้องการใช้ในการออกใบกำกับภาษีนะครับข้อมูลที่จำเป็นเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่กับเลขผู้เสียภาษีต้องกดปุ่มดูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ พอกดปุ่มดูเพิ่มเติมแล้วเนี่ยมันจะมี field ให้เราใส่เพิ่มได้นะครับตรงข้อมูลติดต่อ กดที่ข้อมูลติดต่อตรงนี้มันจะมีข้อมูลที่เป็นพวกที่อยู่กับบัตรประจำตัวประชาชนให้กรอกนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบบริษัทนะครับถ้าเป็นข้อมูลบริษัทเนี่ยให้มากรอกตรงข้อมูลบริษัทนิติบุคคลตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะมีข้อมูลบริษัทให้กรอกครบถ้วนนะครับ พอกรอกเสร็จเนี่ยนะครับก็ กดย่อรายละเอียดแล้วก็กดปุ่มสร้างได้เลยนะครับแล้วก็มากดค้นหาตรงนี้ นะครับเมื่อทำการสร้างเสร็จแล้วเนี่ยให้เราค้นหา นะครับผมในที่นี้เนี่ย ผม จะออกเป็นชื่อคนนี้นะครับสอนศิลป์สวยดังคนนี้นะครับ แล้วกดเลือกนะครับกดเลือกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับข้อมูลก็จะ preview ให้เราดูก่อนนะครับ ว่าข้อมูลลูกค้าถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยกดพิมพ์ได้เลยนะครับ พอกดพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย เครื่องพิมพ์นะครับ ก็จะออกเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปที่เป็นสลิปใบเล็กนะครับผม ใบเล็กออกแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการจะออกเป็นใบขนาด เอ สี่ นะครับ ระบบ Windows นะครับ ให้ไปออกที่ระบบหลังบ้านนะครับ กดที่ปุ่มหลังบ้านตรงนี้นะครับ ที่หลังบ้านตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้ามาบางคนอาจจะไม่เข้าไม่ได้เข้ามาที่หน้านี้นะครับ บางคนอาจจะไปอยู่ หน้าอื่นนะครับ เมื่อเข้ามาที่ระบบหลังบ้านแล้วนะครับ ต้องไปที่เมนูเอกสารนะครับ เมนูเอกสารจะอยู่ที่เมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่าเอกสาร นะครับ กดปุ่มเอกสารนะครับ ปุ่มเอกสารมันจะมาอยู่ที่ใบเสร็จรับเงินวงเล็บย่อก่อนนะครับ ให้มาดูบิลนะครับต้องการออกบิลไหนเนี่ย นะครับผมก็ บิลที่มันยังไม่ออกเนี่ยสถานะตรงนี้มันจะขึ้นขีดนะครับ บิลไหนมีออกไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นใบเสร็จแล้วก็ไปที่แท็กแบบนี้นะครับ ก็มาออก ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดจุดสามจุดด้านซ้ายนะครับ กดสร้างใบกำกับภาษีนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ค้นหาถ้ายังไม่มีก็กดเพิ่มนะครับ ในที่นี้ผมเพิ่มเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะผมค้นหาเลยนะครับ ก็ search ได้เลยนะครับ ผมก็ใช้ออกคนเดิมนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ พอกดยืนยันเสร็จเนี่ยระบบก็จะทำการ generate ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้นะครับ เราก็เลือกได้นะครับว่าจะออกเป็นแบบย่อที่เป็นใบเล็ก หรือจะเป็น เอ สี่ แบบเต็ม นะครับ ถ้าเกิดจะพิมพ์แบบเต็มให้กดแบบเต็มนะครับพอกดแบบเต็มเนี่ย มันก็จะ preview ให้เราดูแบบนี้นะครับ อันนี้คือขนาด เอ สี่ นะครับ พอกดพิมพ์แล้วนะครับ ก็ไปเชื่อมต่อกับเครื่องปรินเตอร์ เครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ของท่านนะครับ เวลาพิมพ์เนี่ยมันก็จะออกมาเป็น ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ เอ สี่ แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบนระบบ Windows เดี๋ยวมาดูที่แพลตฟอร์มต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมาเรามาออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบกันที่แพลตฟอร์ม iOS นะครับ หรือว่าบน iPad นะครับ บน iPad จะออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้เฉพาะแบบสลิปนะครับ แบบ เอ สี่ จะออกไม่ได้ บน iPad นะครับ เมื่อเราอยู่หน้าขายนะครับ ให้มาที่เมนูเอกสารที่อยู่ขวามือตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเอกสารนะครับ กดปุ่มเอกสารเลยนะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าบิลที่เราออกวันนี้นะครับ จะคล้ายๆ interface เนี่ยจะคล้ายๆกับแบบ Windows นะครับ ก็ต้องการออกบิลไหนนะครับ ก็กดปุ่มจุดสามจุดด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็กดสร้างใบกำกับภาษีนะครับ สังเกต interface จะเหมือน Windows เลยนะครับ ถ้าออกครั้งแรกไปกดปุ่มเพิ่มข้อมูลลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็มากดค้นหา แล้วก็ค่อยมา search นะครับ อันนี้ผม search เลยนะครับ ก็ คุณสอนศิลป์นะครับสอรอ ก็จะขึ้นมาสอนศิลป์สวยจังนะครับ เลือกเลยนะครับ พอเลือกแล้วนะครับ กดยืนยัน นะครับ อ่าอันนี้แนะนำว่าบน iPad เนี่ยมันจะมีปุ่มแบบเต็มกับแบบย่อนะครับ แต่ให้แนะนำว่าให้กดแบบย่อเท่านั้นนะครับ กดแบบย่อเลยนะครับ ก็จะพรีวิวแบบนี้นะครับเราก็เลื่อนดูข้อมูลถูกต้องไหมนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ กดพิมพ์ได้เลยนะครับ อ่า ก็จะออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบที่เป็น ใบเล็ก แบบนี้ นะครับผม ไปแพลตฟอร์มต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็มาออกใบกำกับภาษีบนแพลตฟอร์ม Android กันนะครับ บนแพลตฟอร์ม Android เนี่ยนะครับจะต้องเพิ่มข้อมูลลูกค้าก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่มาออกครั้งแรกนะครับ ให้กดปุ่มลูกค้าตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มข้อมูลลูกค้านะครับ ถ้ายังไม่มีข้อมูลลูกค้านะครับ กดปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับ อ่า ก็ให้มาเพิ่มข้อมูลให้เรียบร้อยตรงนี้ครับ ชื่อที่อยู่นามสกุลเลขผู้เสียภาษีนะครับ อ่า พอมาเพิ่มเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ให้ไปที่เมนูประวัติบิลด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูบิลที่ยังไม่ได้ออกใบกำกับภาษีนะครับ มันจะมีคำว่าสร้างนะครับ ปุ่มสร้างเนี่ยตรงคอลัมน์ภาษีนะครับ บิลนี้ยังไม่ออกเนาะผมจะออกบิลนี้กดสร้างได้เลย พอกดสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ search ชื่อลูกค้าที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับผมก็กด search นะครับ สอนศิลป์สวยจังนะครับ กดได้เลย แล้วกดปุ่มส่งข้อมูลได้เลยนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ถ้าเป็นนิติบุคคลก็ติ๊กนิติบุคคลนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ มันก็จะ preview ให้เราดูนะครับ เสร็จแล้วกดพิมพ์ได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการพิมพ์ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบที่เป็นสลิปมาให้ นะครับผม ก็บน Android พิมพ์ได้เฉพาะใบกำกับภาษีเต็มรูปใบเล็กเหมือนกันนะครับ พิมพ์ เอ สี่ ไม่ได้ ถ้าต้องการพิมพ์ เอ สี่ ต้องไปพิมพ์บนแพลตฟอร์ม Windows นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการออกใบกำกับภาษีนะครับบนโปรแกรม POSPOS นะครับผมก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้ลองทำกันดูได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่ยังไม่มีโปรแกรมของเราไปใช้งานนะครับ ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากได้โปรแกรม POSPOS ไปใช้งานนะครับ ผมก็ติดต่อหาทีมงาน POSPOS ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ